อาจารย์แมวครับผมสวัสดีครับ
พ่อแมว
พ่อแมวครับ
พ่อแมว
ตามต่อ
ตามคำฝันเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
อืมคือ เอฟ ซี ก็โทรมาหาพ่อเองก็หลายหลายเดี๋ยวนี้
เพราะว่าเลขพ่อมันมักสิเข้ารอบแรกนี่เนาะพ่อเนาะ ความฝันแหม
อืม แต่ว่าเที่ยวนี้
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
เพิ่นนั่นบ่มาเนาะคันแม่นเพิ่นนั่นมาของสิเว้าคำฝันเพิ่นสิได้รู้
อืม
อืมครับ
เลาบ่สบายบ่รึจั่งใด
จ้ะแม่น
หรือเลาไปไสบ่ผู้ที่เพิ่น
จ้ะ ผู้น้อยน้อยแม่นบ่
เออผู้
ล
ตัวหน่อย
น้อยๆเพิ่นเว้า
ยิงนะครับบ่
เลาบ่สบาย
บ่
สบายครับ
จ้า
โอ้ยังพอพ่อฝัน
พ่อฝันอ๋อ
อืม
พ่อเว้าให้บ่าวศักดิ์ฟังอยู่
ครับ
ว่าพ่อฝันคืนคืนคืนก่อนก่อนไปพู้น
ครับ
ฝันว่านี่มามาเทิงหมู่เจ้าหมดทุกคนก็ว่ามารถคันนี้ล่ะมาบ่าวศักดิ์น่ะแล่นเข้ามาก่อนมาหยังนี่เพิ่นนี่ล่ะตอบก่อน
อ๋อ อืม
ขนเนื้อสิมาเฮ็ดสู่อีพ่อกิน
อื
เทิงหนังเทิงหยังเอามา
ม บ่
โอ้คนเว้าแล้วก็ขนหัวลุกมานี่เพิ่นนั่นล่ะอันอันเพิ่นที่ว่าบ่ได้มานั่น
จ้ะหญิง
ยิง
เออเพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นเพิ่นบอกพ่อว่าพ่อบ่ต้องเฮ็ดอยู่นี่ดอกมันมันแปลนคนสิเห็น
พี่หญิง
อืมอืม
อืม
คนเขาสิได้มากินนำหลายว่าซั้นบัดนี้เก็บมีดกับเขียงขึ้นรถ
อืม อืม
บัดนี้เพิ่นบอกว่าสิไปเฮ็ดหม้องใดมันเป็นทางทางนั้นบ่แม่นทางลูกรังดอกมันเป็นทางคือเขาเข้าไร่เข้านาแล่นไป
อืม
ผัดบ่ผัดบ่ทันได้เอาเนื้อลงเฮ็ดเพิ่นนั่นผัดว่าพ่อเดี๋ยวหนูสิแต่งขันว่าซั้น
อ้อ
เลาเป็นคนไปหาดอกไม้
ครับ
อืม
หากล้วยหาหยังมาใส่จานเดะ
อืมอืม
สิเฮ็ดหยังพ่อเลยว่าบ่เฮ็ดเนื้อเฮ็ดหนังก่อนบ่บ่บ่ไปแต่งกาบศาลเพิ่นนี่ก่อนพ่อว่าซั้นพ่อแนมไปเพิ่นมีศาลเก่าเก่า
ครับ อืม
อืม
โอ้เพิ่นบ่สบายแสดงว่ามีหยังต้องเลาเด้อ
อืม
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 อาจเลาสิคันเกิดเลามีถือหยังแหน่อาจเลาสิผิดนำตัวเลา
ผิด
ไปบอกก็เซาแล้วแหละ
อืม
อืม
โอ้ฝัน
นั่นล่ะพ่อว่าพ่อฝันดีเดะ
จ้ะ
ฝันดีฝันแม่น
เออ พ่อนั่นว่าคันแม่นว่าเฮ็ดนั่นเนื้อก็คือสิบ่ใคร่กินปานใดดอกสิคิดในในในนิมิตฝันพ่อว่าสิขอแต่หนังนำหมู่เจ้าไปไปไว้ลน
ครับ
อืม
ผัดบ่ทันได้เฮ็ดนั่นล่ะพ่อว่าฝันดีเคยเว้าให้บ่าวศักดิ์ฟังอยู่บ่าวศักดิ์เพิ่นโทรมาเล่นนำน่ะ
ครับ
ฝันเห็นหมู่เจ้าหมดซุคนเด้อบ่าวศักดิ์เอ้ยหรือว่าเลขหมู่เจ้าไปเอามาจากอ่าสำนักอื่นมันสิมาเข้ากันบ่พ่อเลยว่าจั่งซี้
โอ้
นั่นแหละเว้าให้เพิ่นฟังอยู่ก็บ่คิดว่าเลาสิบ่สบาย
มีส่วน
บัดนี้ถามว่าหลังจากหั้นมา พ่อนิมิตคำฝันบ่ ห่าบางคนเนี่ย เอฟ ซี ทุกหม้อง คนมันส่วนหลายเนาะ คนหนึ่งก็คิดอย่างหนึ่ง คนหนึ่งก็คิดไปอย่างหนึ่งนั่นล่ะ บัดสิว่า โอ้ พ่อแมวคือสิมาสิฝันคักแท้บัดสิว่า อ่า พ่อเนี่ย ห่าบางเที่ยฝันนี่ส่ำกับเราคนธรรมดาได้นั่งเว้ากันเดะ นั่งเว้ากันจนสูบยาหมดเป็นมวนเดะ
อืม
ในนิมิตฝัน แต่ว่าเที่ยวนี้พ่อก็ฝันว่าฝันดีอยู่ดอกหลังจากที่ฝันเกี่ยวหมู่เจ้ามาก็มาฝันอีกอยู่
ค่ะ
อ่า แต่เลขเนี่ย ตัวนี้ก็เพิ่นก็ให้ตั้งแต่เริ่มต่องวดมาแล้วล่ะ อ่า แต่ว่าปู่เขาไปหาเพิ่นก็ยังว่ายืนยันอยู่ว่าอยู่ตัวเก่าอยู่
อืม
เออบ่ทันได้เปลี่ยนแหน่ แต่ว่าสองตัวล่างน่ะเพิ่นบ่ทันได้ให้มื้อนั้นเนาะ
ค่ะ
อ่า บัดนี้พอมาฝันคืนวานนี้ มาฝันว่าจักพ่อได้ไปหม้องใด ไปหม้องหั้นเขาสิเฮ็ดเป็นหนองๆเลิกๆไว้ พ่อผัดว่าไปยืนเบิ่ง โอ้ บัดน้ำมาหลายๆมันสิบ่ท่วมบ่ เขาเฮ็ดเป็นเกาะแล้วเขาสิเฮ็ดเป็นคือฉัตรนี่เป็นหลักสูงๆตั้งไว้เลย ไปเห็นแต่เขาเฮ็ดรูปนาคนี่ยกหัวใส่กันไว้
รูปนาค
แต่เออ เป็นรูปพญานาคยกคอใส่กัน
โอ้
บัดนี้ว่าพ่อไปนี่ก็มีคนห่มขาวถือขาวแล้วพาพ่อไป ไปเขาผัดไปเอิ้นเอาตั้งแต่เพิ่นนั่นขึ้นไปนั่งเขาเฮ็ดเป็นพัก ขึ้นไปนั่งเพิ่นบัดมีแต่คนรู้จักเพิ่นนั่งเว้านั่งคุยเขาเอานั่นเอานี่มาให้เพิ่นกิน เพิ่นผัดบ่เอิ้นใส่พ่อพอน้อยบาด
อืม
เพิ่นไปพ้อหมู่เพิ่นพ่อก็เลยออกไปนั่งอยู่นอกๆว่าซั้น วันนี้ว่าในนิมิตคำฝันพ่อยังมีความอิจฉาอยู่เดะ
อืม
อุ้ยมานำกันกับกูคือปล่อยให้กูนั่งหิวอยู่น้อเพิ่นคือบ่เอิ้นกูเข้าไปนั่งนำแหน่
ค่ะ
เออบัดนี้ผันมีคนห่มมันมันห่มขาวถือขาวอยู่ แต่ว่ามันสิเอาผ้าขอมหัวคือพวกอั่น มันเล่นหนังแขกคือหนังอิสลามนั่นแหม
อ๋อ จ้ะ
เออ มันเอาผ้าขอมลงมาจั่งซี้ บัดนี้มีผู้หนึ่งเพิ่นเพิ่นร้องมาบอกว่า เขาสิกลับบ้านนั่นนี่ล่ะตัวนี้ล่ะที่เพิ่นมานำกันกับปู่บ่แม่นเขาเอิ้นจานแมวนั่นบ่ว่าซั้นแม่นว่าซั้นทางผู้เฒ่าที่ไปกับพ่อนี่
ค่ะ
อือ ถามเขาเบิ่งก่อนเขาสิกลับบ้านนั่นค่ารถเขาพอบ่พอเขาได้ซื้อกินซื้ออยากนำทาง
อืม
บัดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาเงินมาให้พ่อแต่เพิ่นพ่อว่าสิเดมือเอา เพิ่นผัดบ่เอาใส่มือให้พ่อ เพิ่นผัดว่าเอ้านั่นเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเอาโยนลงไปหม้องเขาเฮ็ดเป็นหลุบๆไว้พู้น
โอ้
เออพ่อผัดไปเก็บเอา เก็บเอามามันเป็นเงินสามสิบห้าบาท
อืม
เออบัดนี้อีกผู้หนึ่งย่างมาพอบ่ล่ะเขาให้นั่นว่าซั้น
จ้ะ
เออจานแมวสิพอซื้อน้ำซื้อเอ็มร้อยบ่ คันบ่พอ เอานี่เพิ่นว่าเพิ่นบัดนี้เพิ่นโยนมาอีก คนเที่ยวคนที่สองนี่ พอไปเก็บออกมา มันมีเงินยี่สิบห้าบาทหนึ่งเด้บัดนี้
อืม
นี่แหละพ่อก็เลยว่า เขาโยนลงไปดำๆพ่อก็เลยว่านี่บ่ในนิมิตฝันว่าเลขสองโตล่างเพิ่นยังบ่ทันรู้บ่ทันให้
จ้ะ
พ่อก็เลยว่าอาจสิเป็นเลขล่างพ่อก็เลยมาให้เป็น แปลกับบ่าวศักดิ์ไปเป็นเลขล่างเพราะว่าเขาโยนลงพุ่นเนาะ
อืม
เออนั่นแหละ
ค่ะ
พ่อก็เลยว่า มันสิสามห้าบ่เขาโยนให้เที่ยวแรกสามสิบห้าบาท
จ้ะ
อ่าบัดนี้บ่าวศักดิ์กับเมียเพิ่นกับสาววิเพิ่นก็เลยว่า เขาโยนให้รอบสองนี่ยี่สิบห้าบาทลองรวมเบิ่งเพิ่นรวมแล้วมันก็มาเข้าอยู่กับเลขตัวนี้คือเก่า
อืม อันนี้บ่พ่อ
อืม
เอาให้พ่อถือนี่จ้ะ
นั่นแหละ
ระวังตัวเลข
รวมแล้วได้หกศูนย์สามจั่งซี้บ่พ่อ
แม่น นั่นล่ะพ่อก็เลยว่า แต่เลขบนนี่ ตามนิมิตฝันพ่อคืนคืนวานนี่พ่อว่าพ่อได้ไปพ้อพระธุดงค์
ค่ะ
พ่อน่ะผัดว่า อยากรู้ว่าเลขพ่อนี่ที่ได้มามันมัน เดี๋ยวเว้าความฝันก่อนเนาะ
จ้ะ
อ่าสิออกบ่พระนั่นผัดมือเพิ่นเพิ่นแบกอิหยังเกาะอั่น
กดบ่
เออกดด้ามมันก็ยาวเพิ่นแบก บาดนี้เพิ่นเลยว่า เว้าอยู่แต่เพิ่นบ่หยุดเว้ากับพ่อนะพ่อผัดฟ้าวแล่นไปนั่งลงต่อหน้าเพิ่นว่ารู้อยู่ดอกว่าโยมนี่สิมาขอโชคนำ
อ๋อ โอ้
เออสิมาขออิหยังโชคอยู่นำเจ้าแล้ว
อืม
แต่ในไพ่โชคสามโตนั่นของเจ้ามันยังอยู่บ่ทันถูกหลักมันเด้อเพิ่นว่า
จ้ะ
นั่นแหละ เพิ่นก็เลยว่ารอเบิ่งก่อน เออเจ้ารอถ้าเบิ่งเลขของเจ้าน่ะมันโชคเจ้าน่ะมันถูกอยู่แล้ว แต่ว่าเลขสามโตยังจับบ่ทันถูกเพิ่นว่า
อืม
เออทีนี้บัดทีนี้พ่อเองพ่อก็เลยคิดว่า
พระธุดงค์ว่า
พระมันสิเป็นแปดบ่
ครับ
อ่าเว้ากับบ่าวศักดิ์เนาะ
จ้ะ
อ่านี่ล่ะนี่จั่งได้พ่อก็เลยจั่งว่า อ่าเลขงวดเนี่ย รัฐบาลไทยเราเนี่ย ถ้าหกบ่มาแปดต้องมาพ่อว่าจั่งซี้
จ้ะ
อ่าเพราะว่าพระนี่แหละ แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันมั่นใจดอกพ่อเองพ่อก็ยังบอกว่าให้รอเบิ่งซะก่อนอ่าพอบัดเพิ่นสิไป เพิ่นบอกว่าให้รอเบิ่งวันที่สิบสี่
อืม
เออเออ เจ้าจั่งสิรู้ว่าในไพ่เลขสามตัวนี่ตัวใดมันสิอยู่ตัวใดเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ อืม
นั่นแหละ
พระเป็นคนเว้าบอกเลยนะพ่อ
เออ พระเป็นคนเว้า
ท่าเบิ่งวันที่สิบสี่อีกรอบหนึ่ง
เออแต่ว่าสองตัวล่างนี่ ที่ก่อนๆก็เริ่มต่องวดมาอ่าหมู่เจ้าก็เคยได้มาอยู่เพิ่นก็ว่าบ่ทันได้รู้เนาะ
ค่ะ
อ่าแต่ทีนี้พ่อเองคือพ่อว่าคือเพิ่นสิให้เป็นเลขล่างน่ะเพิ่นโยนเงินให้พ่อนะ
อืม
เออพ่อก็เลยว่าบ่ต้องไปเล่นตัวอื่นล่าง ให้เล่นเอาสามห้ากับสองห้าซั่นล่ะ
ค่ะ
อ่าแต่บ่าวศักดิ์เพิ่นผัดเอามารวมกันซะอ่าสามสิบห้าบาท
อืม
กับยี่สิบห้าบาทเพิ่นมารวมแล้วมันก็เข้าอยู่ในนี้เด้อเพิ่นว่า
จ้ะ หกศูนย์สามเนาะ
อ่าเป็นหกศูนย์
ค่ะ
สามเพิ่นว่า
จ้ะ
อ่านี่ล่ะอยู่ในนี้อ่าอ่าที่นี่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าพิจารณาเบิ่งเอาอ่าเอาล่ะแต่จั่งใดก็ต้องรู้ถ้าเบิ่งตาในจั่งในนิมิตคำฝันพ่อเนี่ยเพิ่นว่าวันที่สิบสี่เพิ่นสิจับคู่ให้
ค่ะ
เออในเลขสามตัวบัดนี้พ่อได้เว้าได้จากับพระนั่นพระเพิ่นบอกว่าอ่ารีตนพี่น้องญาติโยมอ่าอย่าไปให้เขาหลายโตบอกปู่ขาวเด้ออย่าให้เขาหลายโต
อืม
บัดทีนี้พอในนิมิตคำฝันพ่อนั่นพ่อว่าโอ้ยเนาะแนวเฮาแนมบ่เห็นเพิ่นสิให้ผมไปเว้ากับเพิ่นจั่งใดน้อเพิ่นว่าจั่งซั้น
ค่ะ
อืมพ่อก็เลยว่าก็เว้ากับบ่าวศักดิ์ไปแล้วล่ะก็บอกว่าเลขปู่เพิ่นบ่ตามเพิ่นเคยให้เพิ่นก็บ่อยากให้พี่น้องอ่าคือทุนเฮามันน้อย
จ้ะ
เออเพิ่นก็บ่ให้หลายอ่าอย่างเก่งเพิ่นก็สิให้สมมุติว่าหกศูนย์สามจั่งซี้เพิ่นก็สิกลับให้คั่นล่ะ
จ้ะ
อ่าเป็นสามศูนย์หกหรืออิหยังจั่งซี้นะ
จ้ะ
เออพี่น้องบ่สิบ่ได้ย้ายหลายเงินทุนเฮามันบ่หลายแต่งวดเนี่ยให้รอเบิ่งคืนเพิ่นนัดเบิ่งพ่อเพิ่นซะก่อนเนาะ
จ้ะ
อ่าเพิ่นว่าวันที่สิบสี่นี่จั่งใดก็รู้
พิมพ์คำว่ารอไว้ก่อนเนาะ
ครับเพิ่นสิจับเลขในภายเลขสามตัวให้
พอจะเอาวงกลมให้วันที่
เออพ่อก็สิวงกลมให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้เลย
ภายในนี้แม่นบ่พ่อ
อ่าในภายนี่ล่ะ
จ้ะ
ให้เรือน้อยที่สุดเนาะ
อ่าเพราะว่าในนิมิตคำฝันเพิ่นว่าพ่อจับบ่ทันถูกคู่นี่
แม่นค่ะ
สามตัวนี่
ท่าเบิ่งวันที่สิบสี่เนาะ
อ่าเพิ่นบอกว่าบอกกับพ่อว่าในนิมิตคำฝันเพิ่นว่ารอวันที่สิบสี่ก่อน